ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกความคิดใหม่ใจตรงกัน ตอนเช้าที่เข้าเมืองเจียงเสี่ยวไปไม่ได้ขนกุ้งเครฟิชเข้าไปด้วย เมื่อวานนี้หลินเจียอินได้พนักงานมาเพิ่ม นอกจากหลิงอิงแล้วยังมีฐานชิงซานเจียงเสี่ยวหยงและหูฉางอิงหลิงอิงคือภรรยาของเจียงเสี่ยวโจถือเป็นภรรยาของลูกพี่ลูกน้องที่เขาค่อนข้างสนิท เธอจึงนั่งรถเข้าเมืองไปกับเขา ส่วนอีกสามคนที่เหลือเดินเข้าเมืองด้วยตนเอง มาถึงร้านเจียงเสี่ยวไปก็ยื่นกุญแจรถให้หวังผิงให้เขาไปขนกุ้งมาส่วนตัวเขาทำพะโล้อยู่ที่หลังร้าน ผ่านไปไม่นานเซี่ยงเฉียนจิ้นจิ้นนั่งมากับรถบรรทุกของโรงงานเพื่อนำชามกระดาษล็อตใหญ่มาส่งเจียงเสี่ยวไป น้องชายนี่ฉันเอามาส่งให้เองเลยนะว่าแต่กุ้งอบน้ำมันที่ว่าล่ะ เซี่ยงเฉียนจิ้นให้คนขนของลงจากรถบรรทุกส่วนเขาเดินไปที่ครัวหลังร้านเพื่อไปหาเจียงเสี่ยวไป ผมเริ่มทำกุ้งอบน้ำมันตอนเที่ยงตอนนี้ยังเช้าอยู่จะมีได้อย่างไรกันเล่า เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างจนใจ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ เซี่ยงเฉียนจิ้นผิดหวังมากฉันนึกว่ามาแล้วจะได้กินเลยเสียอีกนะ เจียงเสี่ยวไปกล่าวด้วยรอยยิ้มงั้นคุณรอผมอยู่ตรงนี้ได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมทำกุ้งอบน้ำมันกระทะแรกแล้วจะให้คุณก่อนเลย เซี่ยงเฉียนจิ้นโบกมือปัดที่โรงงานยังมีงานรอต่อคิวอีกเป็นกองฉันรอไม่ไหวหรอกเอางี้แล้วกันตอนน้องเจียงออกไปส่งพะโล้ให้หน่วยงานค่อยแวะเอาไปให้ฉันสักชามแล้วกัน เจียงเสี่ยวไปคิดดูแล้ววันนี้เขารับพนักงานเพิ่มมาอีกสี่คนสามารถทำกุ้งอบน้ำมันล่วงหน้าได้ส่วนออเดอร์สั่งพะโล้ของสำนักพิมพ์ไว้ค่อยไปส่งเป็นอันดับท้ายสุดจะได้ทันเอากุ้งอบน้ำมันไปด้วย ดังนั้นเขาจึงตอบตกลง เซี่ยงเฉียนจิ้นดีใจมากเขาขอบคุณแล้วจึงรีบกลับไปที่โรงพิมพ์ ทางด้านหวังผิงเขาวิ่งรถตั้งแต่หกโมงครึ่งไปจนถึงสิบโมงครึ่งวันนี้เขาไม่เพียงแต่ขนกุ้งเครฟิชทั้งหมดเข้าเมืองเท่านั้นแต่เขายังไปขนชุดโต๊ะพับและเก้าอี้มานั่งที่บ้านของช่างไม้ฐานมาอีกสามชุดด้วย เมื่อกลับมาถึงร้านเขาก็เริ่มวิ่งรถไปส่งพะโล้ตามออเดอร์ของหน่วยงานส่วนเจียงเสี่ยวไปได้เริ่มทำกุ้งอบน้ำมัน วันนี้กุ้งอบน้ำมันของพวกเขาพร้อมขายที่เวลา สิบเอ็ดโมงพอดี ขณะนี้ในร้านมีโต๊ะทั้งหมดสิบสองโต๊ะด้านนอกร้านมีโต๊ะพับแปดโต๊ะรวมทั้งหมดมียี่สิบโต๊ะนอกจากนี้ยังมีลูกค้าจำนวนมากที่มาทานคนเดียวซึ่งพวกเขาสามารถร่วมโต๊ะกับลูกค้าท่านอื่นได้ ฉะนั้นปัญหาลูกค้าไม่มีโต๊ะกินกุ้งอบน้ำมันจึงบรรเทาลง นอกจากนี้หลินเจียอินยังเชิญชวนให้ลูกค้าห่อกลับบ้านโดยใส่กล่องแบบมีฝาปิดของทางร้าน นอกจากนี้ยังจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ห่อกลับบ้านโดยการแถมผัดมันฝรั่งให้อีกหนึ่งถ้วยอีกทั้งเธอยังได้แบ่งการสั่งซื้อออกเป็นสองช่องทางโดยให้ลูกค้าที่ซื้อกินในร้านและลูกค้าที่ซื้อกลับบ้านต่อแถวคนละแถว ตอนนี้เจียงเสี่ยวไปทำกุ้งอบน้ำมันได้กระทะละห้าชุดหากต่อแถวกินที่ร้านคนที่อยู่คิวที่หกจะต้องรอกระทะต่อไป แต่ถ้าหากต่อแถวซื้อกลับบ้านได้คิวที่หนึ่งลูกค้าก็จะได้กุ้งอบน้ำมันชุดที่สองของทางร้านไปและคิวที่ห้าในแถวซื้อกินที่ร้านก็จะต้องรอกระทะต่อไป สิ่งนี้จะน่าดึงดูดยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าที่วางแผนจะซื้อกินในร้านแต่คิวของตัวเองอยู่อันดับรั้งท้าย นอกจากนี้ที่ร้านยังมีกล่องแบบมีฝาปิดให้ลูกค้าไม่ต้องนำภาชนะจากที่บ้านมาใส่แล้วดังนั้นลูกค้าจำนวนมากจึงยินดีที่จะซื้อแบบห่อกลับบ้าน ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบนับว่าธุรกิจกุ้งอบน้ำมันมาถูกทางแล้ว พี่ชิงซานพี่ช่วยเอาออเดอร์ของสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์รายวันไปส่งให้หน่อย หวังผิงยังไม่กลับมาจากส่งออเดอร์หน่วยงานอื่นเมื่อเห็นว่านี่ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเจียงเสี่ยวไปจึงให้ฐานชิงซานนำไปส่งให้ทั้งยังกำชับเขาเป็นพิเศษว่าให้ไปส่งกุ้งอบน้ำมันให้เซี่ยงเฉียนจิ้นก่อน วางใจได้เดี๋ยวฉันจะรีบนำไปส่งให้โดยเร็วที่สุด ฐานชิงซานถามที่อยู่แล้วก็นำพะโล้ชามใหญ่หลายชามและกุ้งอบน้ำมันไปส่ง สำนักพิมพ์ชิงโจวอยู่ไม่ไกลจากร้านฐานชิงซานเดินเท้าไปใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีเท่านั้นไม่นานเขาก็หาเซี่ยงเฉียนจิ้นเจอ ผู้จัดการเซี่ยงเสี่ยวไปให้ผมนำกุ้งอบน้ำมันมาให้คุณหนึ่งชุด พะโล้และกุ้งอบน้ำมันของวันนี้ถูกบรรจุใส่ชามกระดาษใบใหญ่แบบใช้แล้วทิ้งที่เพิ่งสั่งทำล็อตใหม่ไป เซี่ยงเฉียนจิ้นรับมาเขายังไม่ทันเปิดฝาก็ได้กลิ่นหอมอร่อยลอยโชยมาแต่จมูกแล้ว ใช้ได้เลยหอมมาก เซี่ยงเฉียนจิ้นอุทานด้วยความประหลาดใจเขาแทบรอไม่ไหวที่จะเปิดฝาชามเพราะเวลานี้กลิ่นหอมเข้มข้นของกุ้งอบน้ำมันดูเหมือนจะซึมลึกเข้าไปในจมูกของเขาแล้ว เซี่ยงเฉียนจิ้นเกือบจะคว้ามันออกมากินสักตัวในตอนนี้เลย แต่แล้วเขาก็ปิดฝาลงผ่อนลมหายใจยาวๆและระงับความอยากในใจได้ในที่สุดเขาขอให้ฐานชิงซานไปส่งพะโล้ที่โรงอาหารก่อน ของดีแบบนี้เราต้องเอาไปแบ่งให้ท่านประธานกินด้วย ฐานชิงซานกลับไปแล้วเซี่ยงเฉียนจิ้นเห็นว่าใกล้เวลากินอาหารเที่ยงแล้วเขากลืนน้ำลายไปสองอึกแล้วถือชามกุ้งอบน้ำมันเหมือนมันคือสมบัติล้ำค่าพลางเดินปรี่ไปที่ห้องทำงานของฟู่เต๋อเจิง ดังนั้นมื้อนี้จึงทำให้พวกเขาไม่ต้องไปกินที่โรงอาหารของสำนักพิมพ์ เมื่อถึงเวลาเที่ยงวันจำนวนลูกค้าที่มาร้านอร่อยสามมื้อเพิ่มขึ้นอีกครั้งลูกค้าประจำบางคนกินกุ้งอบน้ำมันเป็นอาหารกลางวัน เพราะถึงอย่างไรชุดเดียวก็อิ่มได้เช่นกัน อีกอย่างลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มาคนเดียว พวกเขามักจะชวนเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนฝูงมาไม่ สองถึงสาม คนก็ สามถึงห้า คนพวกเขาสั่งกุ้งอบน้ำมันสัก หนึ่งถึงสอง ชุดสั่งเมนูพะโล้มาสักหน่อยแล้วสั่งผัดมันฝรั่งอีกคนละชามเพียงเท่านี้พวกเขาก็เหมือนได้กินของอร่อยมื้อใหญ่แล้ว พี่จางอาหารที่ร้านนี้อร่อยมากคุณหาร้านอร่อยแบบนี้เจอได้อย่างไร เมื่อก่อนตอนที่ฉันมาซื้อพะโล้ฉันได้กลิ่นหอมของกุ้งอบน้ำมันก็เลยสั่งมากินหนึ่งชุดพอได้กินมันฉันก็ตกหลุมรักเมนูนี้ทันที อร่อยอย่าบอกใครเชียวฉันก็ชอบมันเข้าแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นเราก็นัดกันมากินอาหารที่นี่บ่อยๆแล้วกันนะ ได้ ฉันคิดว่ากินกุ้งอบน้ำมันที่นี่คุ้มค่ากว่าไปกินที่ร้านอาหารของรัสเซียอีก ใช่พวกเราหารกันแล้วก็ไม่แพงเลย หลินเจียอินกำลังเดินดูในร้านและบางครั้งเธอก็ได้ยินลูกค้าพูดคุยกันระหว่างทานอาหาร ในความคิดของเธอตอนนี้ร้านอร่อยสามมื้อไม่เหมือนกับร้านธรรมดาแล้วแต่มันเหมือนร้านอาหารมากกว่า หรือว่าจะปรึกษากับเขาเพื่อเปิดร้านอาหารที่ขายเมนูกุ้งเครฟิชโดยเฉพาะดี หลินเจียอินวางแพลนในใจ แต่พอคิดได้ว่าการจะเปิดร้านอาหารก็ต้องหาเช่าอาคารและปรับปรุงเพื่อทำร้านใหม่ซึ่งต้องใช้เงินมหาศาลแน่นอน และตอนนี้ครอบครัวของเธอกำลังสร้างบ้านหลังใหม่ที่เจียงวานทั้งงานยุ่งทั้งกำลังใช้เงินเยอะฉะนั้นเธอจึงต้องพับโครงการนี้ไปก่อน แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือเจียงเสี่ยวไปก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน เมื่อฐานชิงซานกลับมาถึงร้านแล้วเจียงเสี่ยวไปจึงเรียกให้เขามาที่หลังร้านขณะที่กำลังทำกุ้งอบน้ำมันเขาก็พูดกับฐานชิงซานว่าพี่ชิงซานพี่ช่วยไปถามเจ้าของบ้านหลังข้างๆให้ฉันทีว่าเขาพอจะปล่อยบ้านให้เช่าไหม อืม ฐานชิงซานคิดไตร่ตรองเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้ถามอะไรต่อเขาเดินไปหาหวังผิงเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเจ้าของบ้านหลังข้าง ฮ่าฮ่า เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าอย่างพอใจ สาเหตุที่เขาให้ฐานชิงซานไปจัดการเรื่องเช่าบ้านทำร้านแทนที่จะให้หวังผิงเป็นคนทำเพราะเขาเห็นความสำคัญของความมีไหวพริบและความรอบคอบของฐานชิงซานไม่เหมือนกับหวังผิงที่แม้จะมีความดื้อรั้นสูงแต่กลับประเมินสถานการณ์ไม่เก่งไม่มีไหวพริบเพียงพอ เมืองในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แตกต่างจากเมืองสมัยใหม่ของคนรุ่นหลัง ในเวลานี้เนื่องจากมีคนทำธุรกิจไม่มากนัก บ้านทั้งสองฝั่งของถนนจึงไม่ใช่ร้านค้าทั้งหมดแต่เป็นที่อยู่อาศัยมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นบ้านของพี่หวังที่อยู่ด้านข้าง ชื่อเต็มๆของเขาก็คือหวังเหวยเกา บรรพบุรุษของเขาตั้งรกรากอยู่ในเมืองชิวโจวตั้งแต่ก่อนที่จะมีการขยายถนนตัดผ่านเมืองเสียอีก แต่เดิมบ้านของเขาไม่ได้ติดถนนแต่พอบ้านหลังที่อยู่ด้านหน้าทรุดโทรมกระทั่งพังลงมาจึงมีการสร้างถนนแทนที่บริเวณบ้านหลังนั้นทำให้บ้านของเขาติดถนนไปโดยปริยาย หวังเหวยเกาอายุประมาณสามสิบต้นๆเขาเป็นพนักงานทั่วไปในโรงงานชิงโจวเคมีภัณฑ์ภรรยาของเขามีชื่อว่าจางซิ่วลี่ เธออาศัยอยู่ที่ย่านปาเจียวถิงก่อนแต่งงานเธอทำงานในโรงงานเครื่องดื่มเถิงต้าสองสามีภรรยาต่างก็เป็นพนักงานในโรงงานทั้งคู่ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคยคิดถึงเรื่องการทำธุรกิจเลย บ้านที่ทำเลดีติดถนนแบบนี้พวกเขาแค่ไว้เป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้น